ข้อต่อไป พี่ก็ใส่ วงเล็บ 2 วงเล็บรอไว้ จากนั้นให้เราไปดูตัวหน้าสุดก็คือ 9x กำลังสอง อะไรคูณกันได้ 9 มั่ง 1 9 3 3 1คูณ9ก็ได้ 9 3คูณ3ก็ได้อะไรได้ 9 ก็คือ 1x ไปคูณกับอะไร คูณกับ 9x มันก็ได้อะไร9คูณ1ได้ 9 x คูณ x x กำลังสอง 9 เกิดจากอะไรอีกตัวหนึ่ง3คูณ3 3คูณ3ก็คือ 3x คูณกับอะไร 3x เพราะ3คูณ3มันได้ 9 แล้วก็ x คูณ x ได้อะไรได้ x กำลังสอง จากนั้นมาดูตัวท้ายสุดก็คือ 4 4 4 เกิดจากอะไร คูณกันบ้าง คูณกันต้องได้ 4 1คูณ4ได้ 4 2คูณ2ได้อะไรได้ 2 เพราะฉะนั้น กลับด้วย1 4ก็ต้องเป็นอะไร4คูณ1แต่ไอ้2 2เนี่ยกลับไปกลับมาก็ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น 4 มีกี่ชุด ที่คูณกันแล้วได้ 4 มี 3 ชุด มี 3 ชุด เพราะฉะนั้นขั้นแรกพี่จะใส่ 3 วงเล็บ ใส่ 3 วงเล็บรอไว้ก่อน แบบนี้ แล้วพี่ก็ใส่ 1x กับ 9x จากนั้นพี่ก็ใส่ 1 4 4 1 2 2 พี่ก็จะ ขอก๊อป มาดูฝั่งขวา พี่จะเปลี่ยนจาก 1x คูณ 9x พี่จะเปลี่ยนเป็น 3x คูณ 3x พี่ขอลบก่อน เปลี่ยนเป็น 3x คูณกับอะไร 3x จากนั้นมาดูนะไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้ ต้องได้ตัวกลางตัวกลางคือลบ 12x ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ ต้องได้ อะไร ต้องได้ตัวกลางคือ ลบ 12x มาดูคู่แรก ไกลคูณไกล ไกลคูณไกลได้4ได้ 4x ใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกลได้4ใกล้คูณใกล้ได้9มีโอกาสเกิด12ไหมไม่มี คู่ที่2ไกลคูณไกลได้1ใกล้คูณใกล้9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 1กับ36มีโอกาสบวกลบกันได้12มีไหมไม่มี ต่อมา ไกลคูณไกล ได้2ใกล้คูณใกล้ ได้18ก็ไม่มีโอกาส ยังไม่เจอหนทางเลยมาดูฝั่งขวา ไกลคูณไกล4 3 12ใกล้คูณใกล้ ได้3มีโอกาสเกิด12ไหมไม่มีนะบวกลบกันไม่มีทางได้12เด็ดขาด มาดูคู่ต่อไป ไกลคูณไกลได้3ใกล้คูณใกล้ ได้12ไม่มีโอกาส มาดูความหวังสุดท้าย ไกลคูณไกล ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลได้6ได้ 6x 3 2 6ไกลคูณใกล้2คูณ3เป็น6 6กับ6มีโอกาสเกิด12ไหม มีไม่มีมีนะ6บวก6ได้เท่าไหร่12อ้าวเจอแล้วความหวัง เพราะฉะนั้น ลบทิ้งไปไม่เกี่ยวเกะกะ เจอแล้วคู่ท้ายเลยเล่นสุดท้ายเลย ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกลได้ 6x ใกล้คูณใกล้ได้ 6x ทีนี้ 6x 6x ใส่เครื่องหมายยังไงให้ได้ตรงกลางคือลบอะไร ลบ 12x เพราะฉะนั้น มันต้องเป็นเครื่องหมายอะไรทั้งคู่ ลบทั้งคู่ มันต้องเป็นเครื่องหมายลบทั้งคู่ เพราะว่าลบ6ลบ6รวมกันแล้วติดลบ เป็นลบ12 เพราะฉะนั้น ลบทั้งคู่แสดงว่ามันก็ต้องติดอะไรทั้งคู่เลยติดลบ เช็คนะ 3x ไปคูณลบ2มันต้องเป็นลบทั้งคู่ต้องเป็นลบทั้งคู่ 3x ไปคูณลบ2ก็ได้ลบ 6x ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ ลบ2ไปคูณกับอะไรใกล้คูณใกล้ไปคูณกับ3ลบไปคูณบวกได้ลบ2ไปคูณ3เป็น6แล้วก็ x ต่อท้าย โอเคเพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็น 3x ลบ2แล้วก็ 3x ลบ2หรือสังเกตนะ วงเล็บมันเท่ากันใช่ไหม ถ้าวงเล็บมันเท่ากัน เราสามารถรวบได้ เนี่ยวงเล็บมันเท่ากัน รวบกลายเป็น 3x ลบ2ทั้งหมดกำลังอะไรกำลัง2ฐานเหมือนกันเคยสอนไปแล้วฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันกำลัง1กำลัง1บวกกันได้เป็นกำลังอะไรกำลัง2